โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันว่าวันนี้อยู่กับผม oc:marker แล้วกูจะเดินไปไหน ไปไหนนะ สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่กับ oc:marker วันนี้ ทัวร์บ้าน ep ที่ เท่าไหร่วะ เออช่างแม่งเหอะ วันนี้ครับก็ เป็นไง รีโมทกูอยู่ไหนอ๋อ เปิดเพลงแป๊บนึง จะได้ไม่เหงาแป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึง เพลงไหนวะ มันบูทอ่ะ วันบูทกับวันบูทวะ
ใสและสวมใส่สบาย
โอ้ย เออ ไป เปิดละ มันจะได้ยินกันหรือเปล่า ก็ผมไม่เคยพาคนดูเดินมาแถวๆนี้เลยอ่ะ เออ เอ้ยยังไม่ถึงเวลากินนี่ว่ะ ไปคลิปก่อน ยำยำโอ้ตัดหัวอีก นี่ก็ห้องน้ำอ่ะเหมือนเดิม นี่ก็เนี่ยข้างบนดูดีนะแต่ข้างล่างรกชิบหายโคตรตึง ดูดีมีแมลงสาบตัวหนึ่งหรือเปล่าไม่มีเนาะ ปิดให้เรียบร้อย ดูเลยนะ ถอดปลั๊กแล้วเช็คแล้ว แม่อยู่กูหลายปีเหมือนกับไอ้ตุ๊กไอ้ไก่นั่นเลยอ่ะเห็นไหมล่ะทุกคนอ่ะ ฟาบแตกใช่ไหม เนี่ยไอ้พรมเนี่ยอยู่พอๆกับไอ้ไก่นั่นเลย โอเคแค่นี้แหละ คลิปนี้ขี้เกียจตัดเนาะก็ช่างมันเถอะ ไป